Gen C Reporter วันนี้คุณลลิตารอดแดง รอดแตงนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะพาไปดูบรรยากาศการเลือกตั้งท้องถิ่นที่หน่วยเลือกตั้งมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยพาไปดูการจัดการก่อนเข้าคูหาในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า แล้วก็ไปพูดคุยกับคนรุ่นใหม่ถึงความหวังหลังจากที่ได้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกอบจ.ติดตามจากรายงานค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันลลิตารอดแตง นักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเขตเลือกตั้งนะคะ ที่ถือว่าใหญ่ของจังหวัดเชียงใหม่เลยนะคะ เพราะว่าได้รวบรวมหน่วยเลือกตั้งไว้ทั้งหมดถึง หก หน่วยเลือกตั้งด้วยกันค่ะ และผู้ที่มาลงคะแนนเสียงในวันนี้นะคะ ส่วนมากก็เป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่ได้ลงคะแนนเสียงเป็นครั้งแรกนั่นเองค่ะ นี่เป็นบรรยากาศการเลือกตั้งท้องถิ่นณจุดเลือกตั้งที่บริเวณศาลาธรรม ภายในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งมีหน่วยเลือกตั้งถึง หก หน่วยด้วยกันค่ะ และมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งรวมทั้งหมด สามพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คน จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ในตอนนี้ทำให้ทุกจุดเลือกตั้งมีการปรับกระบวนการการจัดการ เพื่อคัดกรองประชาชนก่อนที่จะเข้ามาใช้สิทธิเลือกตั้งในคูหากันค่ะ โดยความร่วมมือกับอสมที่ประจำอยู่ณหน่วยนั้นๆ หนึ่งถึงสอง คน เพื่ออำนวยความสะดวก ตั้งจุดวัดไข้ พร้อมมีเจลแอลกอฮอล์บริการให้ผู้มาใช้สิทธิ์ใช้ล้างมือกันทุกคน ทั้งบริเวณทางเข้าและภายในหน่วยเลือกตั้งค่ะ
พื้นที่ตรงนี้นะครับมันเป็นส่วนใหญ่ก็คือเป็นเด็กมชครับที่อยู่หอพักในมหาวิทยาลัยครับก็คือจะมีทั้งหมดหกหน่วยด้วยกันก็คือจะต้องวัดไข้ครับแล้วทุกคนที่เข้าไปคือต้องสวมแมสครับไม่งั้นเราจะไม่ให้เข้าครับแล้วก็ด้านในจุดเลือกตั้งครับเราจะแบ่งคูหาเป็นสองส่วนส่วนแรกคือสำหรับคนปกติและอีกคูหาหนึ่งสำหรับคนที่อุณหภูมิสูงครับ
จุดมหาวิทยาลัยเชียงใหม่แห่งนี้เป็นจุดที่นักศึกษาให้ความสำคัญเป็นพิเศษ แม้ว่าหลายคนจะไม่ได้มีภูมิลำเนาอยู่ที่เชียงใหม่ แต่พวกเขาก็หวังที่จะได้เห็นการพัฒนาของจังหวัดที่พวกเขาได้เข้ามาอยู่อาศัยในช่วงที่ได้ศึกษาเล่าเรียนค่ะ
คิดว่าใกล้ตัวมาก ๆ เลยนะครับ เพราะว่าการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ย คือการบริหารในจังหวัดของเราเองครับ การที่เราเลือกใครมาดูแลในเรื่อง ใน ในจังหวัดเราเนี่ย เราต้องไว้ใจได้ว่าเขาจะสามารถพัฒนาจังหวัดเราได้ขนาดไหน แล้วก็ดู ดูความน ดูนโยบายว่าจะพัฒนาแถว อ่า พื้น พื้นที่ในที่เขาดูแลเนี่ยยังไงครับ
ใกล้ตัวตรงที่ว่า หนึ่ง เรา เรามีสิทธิ์ในการเลือกคนเข้าไปทำงานเนาะ แล้วในการเลือกคนเข้าไปเนี่ย ถ้า ถ้าเราแบบเหมือนเลือก เลือกคนที่ดีเข้าไป แล้วก็มีโอกาสที่จะได้คนที่ดีมาพัฒนาท้องถิ่นของเรา ก็คาดหวังแค่ว่าเขาจะแบบทำหน้าที่ของเขาให้ดี แล้วก็แบบเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม
ถ้าเขาได้รับเลือก
คิดว่าเขาจะพัฒนาได้ดีกว่า อ่า รุ่นนี้อะครับ ใน ในตอนนี้ ตอนนี้มันยังไม่ได้ดีครับ อยากได้ที่แบบว่าเขามาพัฒนาได้ดีกว่าเดิม หรือมากกว่าเดิมเยอะ ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ
ปีนี้คนรุ่นใหม่ค่อนข้างตื่นตัวกับการเลือกตั้งท้องถิ่น แม้จะมีสถานการณ์โควิด สิบเก้า แต่ด้วยความร่วมมือกันในหน่วยเลือกตั้งแล้ว ทำให้มีการจัดการคัดกรองอย่างเข้มข้น ทำให้การเลือกตั้งในปีนี้เป็นไปได้ด้วยดี และจากการได้พูดคุยกับคนรุ่นใหม่แล้ว พวกเขาคาดหวังว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะได้ตัวแทนมาบริหารจังหวัด แก้ปัญหาสังคม และอยากให้ผู้ที่ได้รับเลือกตั้งเห็นแก่ส่วนรวมให้มาก เพื่อพัฒนาบ้านของพวกเขาไปในทางที่ควรจะเป็น Gen C Reporter ลลิตารอดแตง นักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ รายงาน